ครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ การแจกเงินกระเป๋า เงินดิจิทัล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยทำได้จริงหรือ ในตอนนี้เราได้นายกรัฐมนตรีและโฉมหน้าแกนนำรัฐบาลเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจุดเด่นของพรรคคือความสำเร็จในการอดีตที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจรวมถึงนโยบายยักษ์ใหญ่ ที่ใครต่าง ก็ไม่เชื่อว่าจะทำได้สำเร็จ ล่าสุดทางพรรค ได้มีนโยบายเศรษฐกิจเร่งด่วนที่ประกาศจะทำ ทันทีหลังจัด ตั้งรัฐบาลเสร็จ เช่นการลดค่าไฟ และน้ำมัน พักหนี้เกษตรกร 3 ปี และ SME 1 ปี และเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่จะทำบนระบบบล็อกเชน ซึ่งข้อสุดท้ายนี้เป็นที่ ถกเถียงกันอย่างมากมายบนโลกโซเชียลมีเดีย ทางบริษัทคริปโต ไมน์แอดไวเซอรี่ จำกัด ผู้ประกอบธุรกิจที่ได้ ใบอนุญาตที่ปรึกษาสินทรัพย์ ดิจิทัล จะมาตีแตกนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่พรรคเพื่อไทยกล่าว ว่า จะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจมากกว่า 3 ล้านบาท จากงบประมาณ 56 ล้านบาท ว่าเป็นไปได้จริงมากน้อยแค่ไหน ผลกระทบทั้งด้านบวกและลบต่อเศรษฐกิจที่ตามมา รวมถึงข้อ จัดที่เกิดขึ้นในด้านกฎหมายและเทคโนโลยีบล็อกเชน นโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือ วอลเล็ต 10,000 บาทที่จะแจกรวดเดียวทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มนโยบายเป็นมาตรการเฉพาะ หน้าที่รากฐานในการ ต่อยอด ไปสู่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นเช่นค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาท หรือเป็นเงินปริญญาขั้นต่ำ 25,000 บาทต่อ เดือน โดย ผู้มีสิทธิ์จะเป็นคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป ทุกคนซึ่งจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์และผูกกับบัตรประชาชนและผู้ ที่ได้รับสวัสดิการมาแล้วเช่นผู้พิการคนชราก็ยังได้รับ ด้วยเช่นกัน จากการฟังบทสัมภาษณ์คุณ เผ่าภูมิ โรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ยังมีความไม่แน่นอนในการ รายละเอียดของเงื่อนไขนโยบายซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ในภายในหลัง ตามความเหมาะสมยกตัวอย่างเช่น 1. ใช้จ่ายในรัศมี 4 กิโลเมตรตามที่อยู่ทะเบียนบ้าน 2. สามารถซื้ออาหาร น้ำดื่ม ยารักษาโรค หรือเครื่องมือทำกิน 3. ไม่สามารถซื้อสินค้าที่เกี่ยวกับอบายมุข ใช้หนี้สินค้าออนไลน์ ยาเสพติด และการพนัน เกษตรกร กยศ.ได้แต่ต้องหารือกันอีกที 5. สามารถใช้ผ่าน แอปพลิเคชัน บนมือถือหรือผ่านเลขบัตรประจำประชาชนโค้ดส่วนตัว จำกัดระยะเวลาใช้ภายใน 6 เดือน คนทั่วไปไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ แอปรับเงินคล้ายแอปถุงเงินและอยู่ในระบบภาษีจะแลกเงินเป็นเงินสดได้ทุกเมื่อซึ่งโมเดล นี้อาจเปลี่ยนได้ในกาลอนาคต โดยพรรคเพื่อไทยคาดจะเริ่มใช้นโยบายนี้ภายในครึ่งปีแรกของปี 2567 จากเดิมไปตั้งเป้าให้ ทันช่วงปีใหม่เนื่องจากจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีโดยงบประมาณที่ ใช้ในโครงการนี้ประมาณ 56 ล้านบาท คิดจากคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป มี 56 ล้านคน จะดึงมาจาก 4 ส่วนหลักคือ 1. 26 ล้านบาทจากภาษีที่เก็บได้เพิ่มจากการขยายตัวเศรษฐกิจ ประเทศจากการประมาณของสำนักงานงบประมาณ 2. 1 แสนล้านบาทจากภาษีนิติบุคคลและมูลค่า เพิ่มที่ได้จากโครงการนี้โดยคาดการณ์จากเงินดิจิทัลที่แจกไปจะมีการซื้อขายหมุนเวียนในเศรษฐกิจมากกว่า 2.7 รอบ 31 ล้านบาทจากการบริหารจัดงบประมาณเดิมที่ไร้ประสิทธิภาพ 4 90,000 ล้านบาทจากการ บริหารงบประมาณสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน แม้นโยบายนี้จะจบไปแต่โครงการบล็อกเชนที่ได้ลงทุนสร้างขึ้นมาจากรากฐานของระบบชำระเงินใหม่ที่จะรองรับอนาคตยก ตัวอย่างเช่น ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงมองเห็นถึงความเหมาะสมที่จะใช้บล็อกเชนเป็นฐานเก็บข้อมูลมากกว่าใช้ระบบ แบบทั่วไปนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในอดีต ได้เลือกใช้ ขอบคุณกรุณากดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ